ครับสวัสดีครับก็เป็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการที่จะขยายพันธุ์ไส้เดือนนะครับก็ให้เตรียมนะภาชนะก็คือใช้กล่องโฟม อ่ากล่องโฟมนะครับแล้วก็ใส่วัสดุในการเลี้ยงก็คือจะเป็นถ่านนะครับที่ผ่านการแช่น้ำแล้วก็ฆ่าเชื้อแล้วนะครับแล้วก็จะมีส่วนผสมของใบไม้แห้งนะครับที่เรานำมาใช้ในการ เลี้ยงไส้เดือนนะครับก็ใส่ลงไปให้มันพอประมาณนะครับหรือทั่วกล่องพอดีนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรานะครับเติม เติมน้ำเปล่าลงไปให้ มัน อยู่ในระดับปิ่มน้ำพอดีนะครับหรือกำลังกำลังพอดีนะครับไม่ท่วมจนไม่ท่วม บริเวณผิวหน้าน้ำจนเกินไปนะครับ แล้วก็ เมื่อทุกอย่างพร้อมก็ให้เราปล่อยนะครับปล่อยพันธุ์ไส้เดือนนะครับ ปล่อยพันธุ์ไส้เดือนน้ำลงไปนะครับพันธุ์ไส้เดือนน้ำที่ให้ไปก็จะเป็นพันธุ์ไส้เดือนน้ำที่พร้อมที่จะเลี้ยงแล้วนะครับ ส่วนเรื่องการให้อาหารนะครับก็ให้เราให้ปริมาณที่ น้อยๆก่อนนะครับเมื่อปริมาณของไส้เดือนนะครับ แผ่ขยายเพิ่มขึ้นนะครับก็ค่อยให้ ไออาหารนะครับเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้เรื่องของการเปลี่ยนน้ำแล้วก็การดูแลนะครับควรที่จะวางไว้ในที่ร่มนะครับไม่โดนแสงแดด จนเกินไปนะครับแล้วก็ควรมีการเปลี่ยนน้ำ ทุกๆสัปดาห์นะครับเติมน้ำใหม่แล้วก็รินน้ำเก่าออกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ